กราบสวัสดีครับวันนี้พ่อใหญ่ก็จะมาอ่านพระไตรปิฎกฉบับหลวงภาษาไทยเล่มที่สี่ มูลเหตุอุปสมบทด้วยญัตติจตุตถกรรม เรื่องพราหมณ์คนหนึ่ง ก็สมัยนั้น แลพราหมณ์คนหนึ่งเข้าไปหาภิกขุทั้งหลายแล้วขอบรรพชาภิกขุทั้งหลายไม่ปรารถนาจะให้เธอบรรพชา เมื่อเธอไม่ เมื่อเธอไม่ได้บรรพชาในสำนักภิกขุจึงได้สู้ผอม เศร้าหมองมีผิวพรรณคล้ำมี มีผิวเหลืองเหลืองขึ้นมีเนื้อ ตัวสั่น เนื้อตัว สะพรั่งด้วยเอ็นพระผู้มีพระภาคทอดพระเนตรเห็นพราหมณ์นั้นสู้ผอม เศร้าหมองมีผิวพรรณ คล้ำมีผิวเหลืองขึ้นเหลืองขึ้นมีเนื้อตัวสะพรั่งด้วยเอ็นครั้งแล้วรับสั่งถามภิกขุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกขุทั้งหลายเหตุไฉนพราหมณ์นี้จึงได้สู้ผอมเศร้าหมอง มีผิวพรรณคล้ำมีผิวพรรณเหลืองขึ้นเหลืองขึ้น มีตัวสะพรั่งด้วยเอ็นเล่า ภิกขุทั้งหลายทูลว่าเพราะ พราหมณ์นั้นเข้าไปหาภิกขุทั้งหลายแล้วขอบรรพชาภิกขุทั้งหลายไม่ปรารถนาจะให้ เธอบรรพชาเมื่อเธอไม่ได้บรรพชาในสำนักภิกขุจึงได้สู้ผอมเศร้าหมองมีผิวพรรณคล้ำมีผิวเหลืองขึ้นเหลืองขึ้นมีเนื้อตัวสะพรั่งด้วยเอ็น พระพุทธเจ้าข้า ที่นั่น พระผู้มีพระภาครับสั่ง ถามภิกขุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกขุทั้งหลายใครระลึกถึงบุญคุณของพราหมณ์นั้นได้บ้างเมื่อตรัสถามอย่างนี้แล้ว ท่านพระสารีบุตรได้ทูลคำนี้ต่อพระผู้มีพระภาคว่าข้าพระพุทธเจ้า ระลึกถึงบุญคุณของพราหมณ์นั้นได้อยู่พระพุทธเจ้าข้า ดูก่อนสารีบุตรก็เธอระลึกถึงบุญคุณของพราหมณ์นั้นได้อย่างไรบ้าง พระพุทธเจ้าข้าเมื่อข้าพระพุทธเจ้าเที่ยวบิณฑบาตอยู่ณพระนครราชคฤห์นี้ พราหมณ์ผู้นั้นได้สั่งให้ถวายภิกขาหนึ่งทัพพี ข้าพระพุทธเจ้าระลึกถึงบุญคุณของพราหมณ์นั้นได้เท่านั้นแล พระพุทธเจ้าข้าดีละสารีบุตรความจริงสัตบุรุษทั้งหลายเป็นผู้ กตัญญูกตเวทีสารีบุตรถ้าเช่นนั้นเธอจงให้พราหมณ์นั้นบรรพชาอุบา อุปสมบทเถิด ข้าพระพุทธเจ้าจะให้พราหมณ์นั้น บรรพชาอุปสมบทอย่างไรพระพุทธเจ้าข้า อุปสมบทด้วยญัตติจตุตถกรรม ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคทรงธรรม ธรรมมีกถาในพระเหตุเป็นเค้ามูลนั้นในเฉพาะเหตุแรกเกิดนั้น แล้วรับสั่งกับภิกขุทั้งหลายว่าดูกรภิกขุทั้งหลายตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเรา ห้ามการอุปสมบทด้วยไตรสรณคมซึ่งเราได้อนุญาตไว้ ดูกรภิกขุทั้งหลายเราอนุญาตการอุปสมบทอุปสมบทด้วยญัตติจตุตกรรม วิธีให้อุปสมบท ดูกรภิกขุทั้งหลายก็แลพวกเธอพึง ให้อุปสมบทอย่างนี้ภิกขุผู้ฉลาดผู้สามารถพึงประกาศให้สงฆ์ทราบ ด้วยยตุ ยติจตุถกรรมวาจาดังนี้กรรมวาจาในอุปสมบท ท่านเจ้าข้าขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้า ผู้นี้ชื่อนี้ผู้นี้เป็น อุปสัมปทาเปกะของท่านผู้มีชื่อ นี้ถ้า พร้อมพรั่งของสงฆ์ถึงที่แล้วสงฆ์พึงอุปสมบท ผู้มีชื่อนี้มีท่านผู้มีชื่อนี้เป็นอุปชายะนี้เป็นยติ ท่านเจ้าข้าขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้าผู้มีชื่อนี้ผู้นี้เป็นผู้ อุปสัมปทาเปขะขอท่าน ผู้มีชื่อนี้อุปสมบท ผู้มีชื่อนี้มีท่าน ผู้มีชื่อนี้เป็นอุปชายะการอุปสมบทผู้มีชื่อนี้ มีท่านผู้ มีชื่อนี้เป็นอุปชายะชอบแก่ท่านผู้ใดผู้นั้นพึงเป็นผู้นิ่ง ไม่ชอบแก่ท่านผู้ใดผู้นั้นพึงเป็นผู้พูด ข้าพเจ้ากล่าวความนี้เป็นครั้งที่สองท่านเจ้าข้า ขอสงฆ์ จงฟังข้าพเจ้า ผู้มีชื่อนี้ ชื่อผู้นี้เป็นอุปสัมปทาเปขะขอท่านผู้มีชื่อนี้ สงฆ์ อุปสมบทผู้มีชื่อนี้มีท่านผู้ มีชื่อนี้เป็นอุปชายะ การอุปสมบทผู้มีชื่อนี้ มี ท่านผู้มีชื่อนี้เป็นอุปชายะชอบแก่ท่านผู้ใด ท่านผู้นั้นพึงเป็นผู้นิ่งไม่ชอบ แก่ผู้ใด ท่านผู้นั้นพึงพูด ข้าพเจ้า กล่าวความนี้เป็นครั้งที่สามท่านเจ้าข้าขอสงฆ์ จงฟังข้าพเจ้า ผู้มีชื่อนี้ผู้นี้เป็นอุปสัมปทาเปกขะ ขอท่านผู้มีชื่อนี้สงฆ์อุปสมบทผู้มีชื่อนี้ มีท่านผู้มีชื่อนี้เป็นอุปัชฌายะ การอุปสมบทผู้มีชื่อนี้ มีท่านผู้มีชื่อนี้เป็นอุปัชฌายะชอบแก่ท่านผู้ใด ท่านผู้นั้นพึงเป็นผู้นิ่งไม่ชอบแก่ท่านผู้ใดท่านผู้นั้นพึงพูด ผู้มีชื่อนี้ สงฆ์อุปสมบทแล้วมีท่านผู้มีชื่อนี้เป็นอุปัชฌายะชอบแก่สงฆ์ เหตุนั้นจึงนิ่งข้าพเจ้า ทรงความนี้ไว้ด้วยอย่างนี้ ภิกขุประพฤติอนาจารก็สมัยนั้นแลภิกขุ รูปหนึ่งพออุปสมบทแล้วได้ประพฤติอนาจารภิกขุทั้งหลายพากันกล่าว ห้ามอย่างนี้ว่าอาวุโส คุณอย่าได้ทำอย่างนั้นเพราะนั่นไม่ควร เธอกล่าวอย่างนี้ว่า กระผมมิได้ขอร้องท่านทั้งหลาย ขอจงให้กระผมอุปสมบทท่านทั้งหลาย มิได้ถูก ขอขอร้องแล้วให้กระผมอุปสมบทเพื่ออะไรภิกขุทั้งหลายกราบทูลเรื่องนี้ แด่พระผู้มีพระภาคพระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูกรภิกขุทั้งหลาย ภิกขุผู้ใด ภิกขุผู้มิได้รับการขอร้องไม่พึงอุปสมบทให้รูปใดอุปสมบทให้พึงอาบัติทุกกฎดูกรภิกขุทั้งหลาย เราอนุญาตให้ภิกขุ ผู้ถูก ขอร้องอุปสมบทให้วิธีอุปสมบท ดูกรภิกขุทั้งหลายก็แลอุปสัมปทาเปขะ พึง ขออย่างนี้อุปสัมปทาเปขะนั้นพึงเข้าไปหาสงฆ์ห่มผ้าเฉวียงบาไหว้เท้าภิกขุ ทั้งหลายนั่งกระโยงประคองอัญชลีแล้วกล่าวคำขออุปสมบทอย่างนี้ว่าข้าพเจ้า ขออุปสมบทต่อสงฆ์เจ้าข้าขอสงฆ์โปรดเอ็นดูยกข้าพเจ้า ขึ้นเถิดเจ้าข้าพึง ขอแม้นครั้งที่สองพึงขอแม้นครั้งที่สามภิกขุผู้ฉลาดผู้สามารถพึงประกาศให้สงฆ์ทราบด้วยญัตติจตุตกรรมวาจาว่าดังนี้กรรมวาจาให้อุปสมบท ท่านเจ้าข้าขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้าผู้มีชื่อนี้ ผู้นี้เป็นอุปสัมปทาเปกขะของท่านผู้มีชื่อนี้ ผู้มีชื่อนี้ขออุปสมบทต่อสงฆ์ มีท่านผู้มีชื่อนี้เป็นอุปัชฌายะถ้าความพร้อมพรั่งของสงฆ์ถึงที่แล้ว สงฆ์พึงอุปสมบทผู้มีชื่อนี้ มีท่านผู้นี้เป็นอุปัชฌายะนี้เป็นญัตติ ท่านเจ้าข้าขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้า ผู้มีชื่อนี้ผู้นี้เป็นอุปสัมปทาเปขะของท่านผู้มีชื่อนี้ ผู้มีชื่อนี้ขออุปสมบทต่อสงฆ์ มีท่านผู้ มีชื่อนี้เป็นอุปัชฌายะ สงฆ์อุปสมบทผู้มีชื่อนี้มีท่านผู้นี้ชื่อนี้เป็นอุปัชฌายะ การอุปสมบทผู้มีชื่อนี้ผู้ ท่านผู้มีชื่อนี้เป็นอุปัชฌายะชอบแก่ท่านผู้ใดท่านผู้นั้น พึงเป็นผู้นิ่งไม่ชอบแก่ท่านผู้ใดท่านผู้นั้นพึงเป็นผู้พูด ข้าพเจ้ากล่าวความนี้เป็นครั้งที่สองข้าพเจ้ากล่าว คำนี้เป็นครั้งที่สามผู้มีชื่อนี้ สงฆ์อุปสมบทแล้วมีท่านผู้มีชื่อนี้เป็นอุปัชฌายะชอบแก่สงฆ์เหตุนั้นจึงนิ่งข้าพเจ้า ทรงความนี้ไว้ด้วย อย่างนี้ พราหมณ์ขออุปสมบท ก็โดยสมัยนั้นแลประชาชนทั้งหลายได้จัดตั้ง ลำดับ ภัตตาหารอันปราณีตไว้ในที่พระนครราชคฤห์ครั้งนั้นพราหมณ์คนหนึ่งได้มีความดำริว่าพระสมณะเชื้อสายพระศากยบุตร เรานี้ มีปกติเป็นสุขมีความประพฤติสบายฉันโภชนะที่ดีนอนบนที่นอนที่เงียบสงัดถ้ากระไรเราพึงบวชในพระ สมณะเชื้อสายพระศากยบุตรเถิดดังนี้แล้วได้เข้าไปหาภิกขุทั้งหลายแล้วขอบรรพชา ภิกขุทั้งหลายให้เขาบรรพชาอุปสมบทแล้วครั้งเขาบวชแล้วประชาชน ให้เลิก ลำดับภัตตาหารเสียภิกขุทั้งหลาย กล่าวอย่างนี้ว่า คุณจงมาเดี๋ยวนี้พวกเราจัก ไปบิณฑบาตเธอพูดอย่างนี้ว่ากระผมมิได้บวช เพราะเหตุนี้ ว่าจักเที่ยวบิณฑบาตถ้าท่านทั้งหลายให้กระผมกระผม จักฉันถ้าไม่ให้กระผมกระผมจะสึกขอรับ พวกภิกขุถามว่าอาวุโสก็คุณบวชเพราะเหตุแห่งแห่งท้องหรือ เธอตอบว่า อย่างนั้นสิขอรับบรรดาภิกขุที่เป็นผู้มักน้อยต่างก็เพ่งโทษติเตียนโพลธนา ว่าไฉนภิกขุจึงได้บวชในพระธรรมวินัยอันพระผู้มีพระภาคตรัสดีแล้วอย่างนี้เพราะเหตุแห่งท้องเล่า แล้วกราบทูลเรื่องนี้แด่พระผู้มีพระภาค ทรงสอบถาม พระผู้มีพระภาคทรงสอบถามภิกขุนั้นว่าจริงหรือภิกขุข่าวว่าเธอบวชเพราะเหตุ แห่งท้องภิกขุนั้นทูลรับว่าจริงพระพุทธเจ้าข้า ทรงติเตียนพระผู้มีพระพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าทรงติเตียนว่าดูก่อนโมฆะบุรุษไฉนเธอจึงได้บวชในธรรมวินัย ที่เรากล่าวดีแล้วอย่างนี้เพราะเหตุแห่งท้องเล่าดูก่อนโมฆะบุรุษ การกระทำของเธอนั้นไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส หรือเพื่อความเลื่อมใสยิ่งของชุมชนที่เลื่อมใสแล้ว ครั้งแล้วทรงธรรมธรรมมีคาถารับสั่งกับภิกขุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกขุทั้งหลายเราอนุญาตให้ภิกขุ ผู้ให้อุปสมบทบอกนิสัยสี่ ว่าดังนี้นิสัยสี่ หนึ่ง บรรพชาอาศัยโภชนะคือคำข้าวอันหาได้ด้วยกำลังปีแข้งเธอ พึงทำอุตสาหะในสิ่งนั้นตลอดชีวิต อดิเรกราบหรือ ภัตถวายสงฆ์ ภัตเฉพาะสงฆ์การนิมนต์ภัตถวายตามสลากภัตถวายในปัก ภัตถวายในวันอุโบสถภัตถวายในวัน ปฏิบท สอง บรรพชา อาศัย บังสกุลจีวร เธอพึงทำอุตสาหะในสิ่งนั้นตลอดชีวิตอติเรกราบคือผ้าเปลือกไม้ผ้าฝ้ายผ้าไหม ผ้าขนสัตว์ผ้าปานผ้าเจือกันเช่นผ้า ได้แก่ไหมสามบรรพชาอาศัยโคนไม้เป็นเสนาสนะ เธอพึงทำอุตสาหะในสิ่งนั้นตลอดชีวิตอติเรกราบคือวิหาร เรือนมุงแถบเดียว เรือนชั้น เรือนโร้นถ้ำสี่บรรพชาอาศัยมูดเน่าเป็นยา เธอพึงทำอุตสาหะในสิ่งนั้นตลอดชีวิตอติเรกราบคือเนยใสเนยข้น น้ำมัน น้ำผึ้ง น้ำอ้อย การบอกนิสัย ก็โดยสมัยนั้นแลมานพคนหนึ่งเข้าไปหาภิกขุทั้งหลายแล้วขอบรรพชาพวกภิกขุได้บอก นิสัยแก่เธอก่อนบวช เธอจึงพูดอย่างนี้ว่า ถ้าเมื่อกระผมบวชแล้วพระคุณเจ้าทั้งหลายพึงบอกนิสัยแก่กระผม กระผมก็จะ ยินดียิ่งบัดนี้กระผมจักไม่บวชละเพราะนิสัยเป็นที่น่าเกลียดเป็นปฏิกูลแก่กระผมภิกขุทั้งหลายกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาคพระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูก่อนภิกขุทั้งหลายภิกขุไม่พึงบอกนิสัยก่อนบวช รูปใดบอกต้องอาบัติทุกกฎดูก่อนภิกขุทั้งหลาย พออุปสมบทแล้วเราอนุญาตให้บอกนิสัย อุปสมบทด้วยคณะ ก็โดยสมัยนั้นแลภิกขุ ทั้งหลายให้อุปสมบทด้วยคณะมีพวกสอง สองบ้างมีพวกสามบ้างมีพวกสี่บ้างภิกขุทั้งหลายจึงกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาคพระผู้มีพระภาค ตรัสว่าดูก่อนภิกขุทั้งหลายภิกขุไม่พึงให้อุปสมบทด้วยคณะ พึง ซึ่งมีพวกยอนสิบรูป ใดให้อุปสมบทต้องอาบัติทุกกฎดูก่อนภิกขุทั้งหลายเราอนุญาตให้อุปสมบทด้วย คณะมีพวกสิบหรือมีพวกเกินสิบ พระอุป เสนวัง คันตบุตรอุปสมบท สัทธิวิหาริก ก็สมัยนั้นแลภิกขุทั้งหลายมีพรรษาหนึ่งบ้างมีพรรษาสองบ้างอุปสมบทสัทธิวิหาริกแม้นท่าน พระอุปเสน วังคันตบุตรมีพรรษาเดียวอุปสมบท สัทธิวิหาริก ท่านออกพรรษาแล้วมีพรรษาสองได้พาสัทธิวิหาริกมีพรรษาหนึ่งเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคครั้งแล้วถวายบังคมพระผู้มีพระภาค แล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งก็การที่พระผู้มีพระ พระพุทธเจ้าทั้งหลายทรงปราศัยกับพระอาคันตุกะทั้งหลาย นั่นเป็นพุทธประเพณีครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคตรัสถามพระ อุปเสนวังคันตบุตรว่าดูก่อนภิกขุทั้งหลายร่างกายของเธอ ยังพอทนได้ยังพอให้เป็นไปได้หรือพวกเธอเดินทางมามีความลำบาก น้อยหรือ ท่านพระอุปเสนวังคันตบุตรกราบทูลว่ายังพอทนได้พระพุทธเจ้าข้ายังพอ ให้เป็นไปได้พระพุทธเจ้าข้า และพวกข้าพระพุทธเจ้าเดินทางมาก็มีความลำบากน้อยพระพุทธเจ้าข้า พุทธประเพณี พระตถาคตทั้งหลายทรงทราบอยู่ย่อมตรัสถามก็มีทรงทราบอยู่ย่อมไม่ตรัสถามก็มีทรงทราบการ แล้วตรัสถามทรงทราบการแล้วไม่ตรัสถาม พระตถาคตทั้งหลายย่อมตรัสถามสิ่งที่ประกอบด้วยประโยชน์ไม่ตรัสถามสิ่งที่ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ในสิ่งที่ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์พระองค์ทรงกำจัดเสียด้วยข้อปฏิบัติ พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าทั้งหลาย ย่อมทรงสอบถามภิกขุทั้งหลายด้วยอาการสองอย่างคือ จักทรงแสดง ธรรมอย่างหนึ่งจักทรงบัญญัติสิกขาบท แก่พระสาวกทั้งหลายอย่างหนึ่งครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคตรัสถามท่าน พระ อุปเสน วังคันตบุตรว่าเธอมีพรรษาเท่าใดภิกขุ ข้าพระพุทธเจ้ามีพรรษาได้สองพระพุทธเจ้าข้าภิกขุรูปนี้เล่ามีพรรษาเท่าใดมีพรรษาเดียวพุทธเจ้าข้า ภิกขุรูปนี้เป็นอะไรกับเธอเป็นสัทธิวิหาริกของข้าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าข้าทรงติเตียน พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าทรงติเตียนว่าดูก่อนโมฆะบุรุษการกระทำของเธอนั้นไม่เหมาะไม่สมไม่ควรไม่ใช่จิตของสมณะ ใช้ไม่ได้ไม่ควรทำดูก่อนโมฆะบุรุษเธอยังเป็นผู้ อันผู้อื่นพึงโอวาทอนุสาสนีอยู่ไฉนจึงสำคัญตนเพื่อโอวาทอนุสาสนีผู้อื่นเล่าเธอเวียนมา เพื่อความเป็นผู้มักมาก ซึ่ง มีความพัวพันด้วยมูเร็วเกินไปการกระทำของเธอนั้นไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสชุมชน ของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส หรือเพื่อความเลื่อมใสยิ่งของชุมชนที่เลื่อมใสแล้วครั้งแล้วทรงธรรมธรรมมีกถารับสั่งภิกขุ ทั้งหลายว่าดูกรภิกขุทั้งหลายภิกขุมีพรรษาหย่อนสิบ ไม่พึงให้อุปสมบทรูป ใดให้อุปสมบทต้องอาบัติทุกกฎดูกรภิกขุทั้งหลายเราอนุญาตให้ภิกขุ มีพรรษาสิบหรือมีพรรษาเกินสิบ ให้อุปสมบท พระอุปัชฌายะมีการศึกษาน้อยกว่าสัทธิวิหาริก ก็โดยสมัยนั้นแลภิกขุทั้งหลายคิดว่าเรามีพรรษาสิบแล้วเราพึงมีพรรษาได้สิบแล้วดังนี้แต่ยังเป็นผู้เขาไม่เฉียบแหลม ย่อมให้อุปสมบท ปรากฏว่าพระอุปัชฌายะเป็นผู้เขลาสัทธิวิหาริกเป็นผู้ฉลาด ปรากฏว่าพระอุปัชฌายะเป็นผู้ไม่เฉียบแหลมสัทธิวิหาริกเป็นผู้เฉียบแหลม ปรากฏว่าพระอุปัชฌายะเป็นผู้มีสุตตะน้อยสัทธิวิหาริกเป็นผู้มีสุตตะมาก ปรากฏว่าพระอุปัชฌายะเป็นผู้มีปัญญาสามสัทธิวิหาริกเป็นผู้มีปัญญา แม้นภิกขุรูปหนึ่งเคยเป็นอัญญดิรถีเมื่อพระอุปัชฌายะ ว่ากล่าวอยู่โดยชอบธรรมได้ยกวาทะขึ้นโต้เถียงแก่พระอุปัชฌายะแล้วหลีกไปสู่ รัตถิวิหาริก แล้วหลีกไปสู่ รัตถิเดียรถีนั้นตามเดิมบรรดาภิกขุที่เป็นผู้มักน้อยต่างก็เพ่งโทษติเตียนโพธนาไฉนภิกขุทั้งหลาย จึงได้อ้างว่าเรามีพรรษาสิบแล้วเรา มีพรรษาได้สิบแล้วดังนี้แต่ยังเป็นผู้เขลาไม่เฉียบแหลม ให้อุปสมบทปรากฏว่าพระอุปัชฌายะเป็นผู้เขลาสัทธิวิหาริก เป็นผู้ฉลาดปรากฏว่าพระอุปัชฌายะเป็นผู้ไม่เฉียบแหลมสัทธิวิหาริกเป็นผู้เฉียบแหลมปรากฏว่าพระอุปัชฌายะ เป็นผู้มีสุตตะน้อยสัทธิวิหาริกเป็นผู้มีสัตตะมากปรากฏว่าพระอุปัชฌายะเป็นผู้มีปัญญาสามสัทธิวิหาริกเป็นผู้มีปัญญาเล่า แล้วกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาคทรงสอบถาม พระผู้มีพระภาคทรงสอบถามภิกขุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกขุทั้งหลายข่าวว่า ภิกขุทั้งหลายอ้างว่าเรามีพรรษาสิบแล้วเรา มีพรรษาได้สิบแล้วดังนี้แต่ยังเป็นผู้เขาไม่เฉียบแหลมให้อุปสมบท ปรากฏว่าอุปัชฌายะผู้เป็นผู้เขลาสัทธิวิหาริกเป็นผู้ฉลาด ปรากฏว่าอุปัชฌายะผู้เป็นผู้ไม่เฉียบแหลมสัทธิวิหาริกเป็นผู้เฉียบแหลมปรากฏว่าอุปัชฌายะ เป็นผู้มีสุตตะน้อยสัทธิวิหาริกเป็นผู้มีสุตตะมาก ปรากฏว่าอุปัชฌายะเป็นผู้มีปัญญาสามสัทธิวิหาริกเป็นผู้มีปัญญาจริงหรือ ภิกขุทั้งหลาย ทูลรับว่าจริงพระพุทธเจ้าข้า ทรงติเตียน พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าทรงติเตียนว่าดูกรภิกขุทั้งหลายไฉน โมฆะบุรุษเหล่านั้นจึงได้อ้างว่าเรามีพรรษาได้สิบแล้วเรามีพรรษาได้สิบแล้วดังนี้แต่ยังเป็นผู้เขา ไม่เฉียบแหลมให้อุปสมบท ปรากฏว่าอุปชายะเป็นผู้เขาสัทธิวิหาริกเป็นผู้ฉลาดปรากฏว่าอุปชายะเป็นผู้ไม่เฉียบแหลมสัทธิวิหาริกเป็นผู้เฉียบแหลมปรากฏว่าอุปชายะเป็นผู้มีสุตตะน้อยสัทธิวิหาริก เป็นผู้มีสุตตะมากปรากฏว่าอุปชายะเป็นผู้มีปัญญาสามสัทธิวิหาริกเป็นผู้มีปัญญาเล่า ดูกรภิกขุทั้งหลายการกระทำของพวกโมฆะบุรุษนั้นไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส หรือเพื่อความเลื่อมใสยิ่งของชุมชนผู้ที่เลื่อมใสแล้ว ครั้งแล้วทรงธรรมธรรมมีกถารับสั่งกับภิกขุทั้งหลายว่าดูกรภิกขุทั้งหลายภิกขุผู้เขา ไม่เฉียบแหลมไม่พึงให้อุปสมบทรูปใด ให้อุปสมบทต้องอาบัติทุกกฎดูกรภิกขุทั้งหลายเราอนุญาตให้ภิกขุผู้ฉลาดผู้สามารถมีพรรษาได้สิบหรือมีพรรษาเกินสิบให้อุปสมบท ทรงอนุญาตอาจารย์ อ่ะเราก็พอแต่เท่านี้นะครับทรงอนุญาตอาจารย์นี้ก็จะไป ก็อ่านไปแล้วนะครับ รอบหนึ่งนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อจะไม่พลาด วิดีโอต่อไปปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมครับสาธุสวัสดีครับ